น้องเฌอปราง แคปเชอร์นะฮะนางสาวเฌอปรางอารีกุลนะครับกัปตันวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รุ่นหนึ่งนะครับพร้อมด้วยคุณจิรัตน์บวรวัฒนะนะประธานเจ้าที่บริหารบริษัท บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท Office จำกัดแล้วก็คุณอรพันธ์มนพิชิตบวรวัฒนะกรรมการผู้จัดการบริษัท บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท จะเดินทางมาที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับหรือว่าบก.ปอท.นะครับเพื่อแจ้งความดำเนินคดีในกรณีที่มีเว็บไซต์หรือว่า
อืม
Facebook นะฮะแฟนเพจรายหนึ่งครับตัดต่อภาพของน้องเฌอปรางเนี่ยจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดในทางเสื่อมเสียชื่อเสียงนะฮะหลังกระทำการนำภาพบางส่วนในแอปพลิเคชัน Instagram Story ครับแล้วนำภาพสิ่งคล้ายอวัยวะเพศชายเทียมครับตัดต่อลงไปในภาพแล้วก็มีการส่งต่อกันไปแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันสนุกปากอะทำให้น้องเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงปรากฏว่าแต่ว่าพอเช็คกลับไปเนี่ยเพจนี้ปิดตัวไปแล้วปิดลงไปแล้วนะฮะแต่ว่า
อ๋อครับ
น้องเฌอปรางเขาก็เสื่อมเสียไงคนไปคอมเมนต์กันโอ้โหนะ คอมเมนต์กัน
ภาพนี้ใช่ไหมครับ
ภาพนี้เลยฮะ
อ๋อ
อันนี้คือภาพของน้องเฌอปรางนะฮะ
อ๋อนี่เชอปางเหรอครับ
นี่เฌอปรางอาจจะดูไม่ตรงปกสักนิดนึงแต่ก็เป็นภาพสดนะครับเนี่ยฮะแต่ว่า
ข้างหลังที่เราเบลอ
อ่านะฮะข้างหลังที่เบอร์เบอร์เนี่ยนะฮะที่เป็นภาพเห็นเบอร์เบอร์ที่เห็นเนี่ยนะครับ
อ๋อนั่นแหละ อ๋อครับ
อ่านะฮะเป็นสิ่งเทียมอวัยวะมีการตัดต่อเข้าไปแล้วก็
ๆก็เลยทำให้เข้าใจผิด
เออเนี่ยฮะ
ต่อกันว่าโอ้ข้างหลังน้องคืออะไร
ครับอ่ะเราต่อสายไปยังผู้สื่อข่าวของเรานะครับ คุณณัฐฐามีเจริญนะครับผู้สื่อข่าวสายกรรมของสื่อพิมพ์เดลินิวส์และเดลินิวส์ไลฟ์ครับตอนนี้รายงานสดอยู่ที่บกปทนะครับสวัสดีครับคุณณัฐฐาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับน้องเฌอปรางวันนี้เป็นยังไงครับไปที่บกปท
ค่ะ วันนี้น้องก็มาด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างถือว่าปกติเลยนะคะมาเพื่อมาแจ้งความหลังจากที่มีภาพถูกตัดต่อค่ะ
ครับ
ใส่อวัยวะเอ่อเกี่ยวกับเพศอะค่ะ
อืม
ไว้ด้านหลังภาพ
อ๋อครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งน้องก็บอกว่าภาพนี้คือน้องจำไม่ได้เหมือนกันว่าน้องเขาลงไปเมื่อไหร่นะคะ แต่ว่าเป็นภาพใน ไอ จี Story ที่มันจะลบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
แล้วภาพเนี้ยเอ่อค่ะ ก็มีเพจเพจหนึ่งที่นำมาตัดต่อโดยใส่แล้วก็
ครับ
เออเขาเรียกว่ามีข้อความที่เขียนแบบเขียนแซวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแฟนคลับ
อ๋อ
อ๋อ
ก็ ก็ไม่โอเค แฟนคลับก็เลยส่งเรื่องมาให้น้อง แจ้งน้องทางเมื่อวันอาทิตย์อะค่ะ
ครับ
น้องได้ทราบเรื่องวันอาทิตย์ค่ะ
ครับ อืม อ่าก็มีการตัดต่อเอาภาพสิ่งเทียมอวัยวะเพศชายไปติดไว้แล้วก็มีเรียกว่าเขียนแคปชั่นด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วทีนี้น้องวันนี้มาแจ้งความ
ใช่ค่ะ มาแจ้งความอะค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบ
อืม
คือน้องเนี่ยเคยถูกตัดต่อภาพมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าแบบเหมือนยังนิ่งนอนใจ
อืม
แต่ว่าครั้งเนี้ยเขารู้เขารู้สึกว่ารับไม่ได้แล้วรู้สึกว่ามันเรื่องมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
อืม
ค่ะเขาก็เลยต้องมาแจ้งความ
ครับเฌอปรางว่าไงบ้างครับคุณณัฐฐาครับ
ค่ะ เฌอปรางก็เอ่อบอกว่าแบบ อยากขอบคุณแฟนคลับก่อนนะคะ ที่แบบว่าคอยให้กำลังใจแล้วก็คอยแบบเหมือนส่งเรื่องส่งรูปอะไรอย่างเงี้ยมาให้น้องเรื่อยๆ แล้วก็ ขอบคุณที่ยังแบบเชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วก็
ครับ
ค่ะบอกว่าอยากอยากให้แบบว่าคนที่ทำเนี่ยเหมือนแบบหยุด หยุดแชร์ต่อหรือว่าหยุดการกระทำนะคะ เพราะว่าแบบส่งผลต่อภาพลักษณ์ของน้องเขาอะค่ะ แล้วก็วงด้วย
อืม อืม
ค่ะ ก็อยากให้หยุดแชร์ต่อภาพดังกล่าวนะคะ
อืม นะฮะ
ค่ะ
เจ้าที่ก็รับเรื่องไว้นะ
เจ้าหน้าที่รับเรื่องค่ะ
ครับผมเอาละครับครบถ้วนนะเอ๊ะวันนี้มาน้องเฌอปรางมากับใครครับเนี่ย มากับสองท่านผู้บริหาร
มากับ ผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็ทนายความของทางต้นสังกัดค่ะ
อ่ะเอาละครับครบถ้วนนะครับขอบคุณ
อืมครับ
ค่ะ
ครับคุณณัฐฐาครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณณัฐฐานิเจริญนะนักข่าวของเราก็อยู่ที่ปอท
หรือน้องแก้วใช่ไหมน้องแก้ว
ประจำ
น้องแก้วน้องแก้วนะก็เนี่ย
อ่า
นักข่าวประจำ
เขาบอกว่าน้องเฌอปรางครับเป็นสมาชิก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท คนที่สองนะครับที่เข้าแจ้งความต่อบก.ปอทนะครับก่อนหน้านี้สิบพฤษภาคมครับนางสาวนายิกาศรีเนียนหรือว่าแคน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท เหมือนกันเนี่ยนะฮะ
อ๋อน้องแกนี่จบการศึกษาแล้วนี่
แต่ว่าตอนนี้ออกจากวงไปแล้วนะครับก็เคยมาแจ้งความเหมือนกันนะฮะให้เอาผิดคนที่นำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จนะฮะทำให้ตัวเองเสียหายนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่สองนะครับ
อ๋ออ๋อฮะ